16 ขนเจียมพึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้เดินทางไป ภิกษุผู้ต้องการพึงรับได้ เมื่อรับแล้ว ถ้าไม่มีคนนำไปให้ พึงนำไปด้วยมือตนเองได้ 3 โยชน์เป็นอย่างยิ่ง หากว่าผู้นำไปให้ไม่มี พึงนำไปเองเกินจาก 3 โยชน์นั้น ต้องอาบัติปาจิตตีย์ที่มีการเสียสละเป็นวินัยกรรมครับ ถ้าถือขนแกะไปเองนะครับ ไกลเกินระยะทาง 3 โยชน์ 1 โยชน์ 16 กิโลเมตร 3 โยชน์เท่ากับ
48
48 นะครับ 48 กิโลเมตร อย่างเงี้ยนะ เนี่ยสมัยก่อนมันไม่ได้ทันสมัยขนาดนี้นะครับ ภิกษุได้ขนแกะมานะครับ ก็จะมาทำเนี่ย สันถัตผ้ารองนั่งเป็นต้นอย่างเงี้ยนะ ต้องก็มีการรับมารับได้ไม่เป็นอาบัตินะขนแกะเนี่ยนะ แล้วก็หอบมานะต้องหอบมาเลยนะ แต่ว่าแก่ภิกษุผู้เดินทางไกล ท่านจะเดินทางไกลหรือไม่ทางไกลก็แล้วแต่นะครับ เอาว่าท่านได้มาแล้วเนี่ย ท่านจะถือไปเองนะครับ ไปที่นู่นที่นี่นะ เดินทางไปที่อื่น ถือแล้วก็ถือขนแกะนี่ไปนะครับ ถือไปได้นะครับ แค่ 3 โยชน์เป็นอย่างยิ่ง 48 กิโลเมตรมันก็ไกลน่าดูใช่ไหม ถ้าเราเดินนะ ถ้าสมัยนี้นั่งรถเอา <laughs> นะครับ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ ถ้านั่งรถนะ เนี่ยภิกษุผู้ต้องการพึงรับได้นะครับ มีขนแกะเข้ามาถวายนะ หรือได้มาโดยชอบธรรมนะครับ เราสามารถรับได้ เมื่อรับแล้วนะครับ ถ้าไม่มีคนนำไปให้ ถ้ามีคนถือไปให้ไม่เป็นอาบัติข้อนี้เลยนะครับ เราใช้เราสั่งให้คนอื่นถือไปให้เราได้เลย เป็นสามเณรเป็นอุบาสกอะไรใช้ไปเลยเขา
ถ้าเขามาให้เป็นตัวเหรอครับ
เอาให้เป็นตัว <laughs> เอาครับรับไม่ได้เขารับไม่ได้ ปศุสัตว์ภิกษุห้ามรับปศุสัตว์นะครับ
อ๋อ
บอกโยมไปปล่อยไปปล่อยเถอะนะ บอกโยมไปปล่อยเลยครับภิกษุรับปศุสัตว์ไม่ได้นะครับ แต่รับไก่รับหมูรับแกะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
เอามาเลี้ยงรับวัวไม่ได้เขาไม่ได้ครับ
เป็นวัวเลยเนาะ
พวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ
สัตว์ ทุกชนิดเลยครับนกกระต่าย
เขาเป็นพวกปศุสัตว์สัตว์เลี้ยงทั้งหลายแหละนะครับ
ปลา
เขา <laughs> ถ้าต้องให้เขาไปปล่อยนะครับนะต้องค่อยปล่อยนอกจากว่าเราเป็นวัดป่าหรือว่ามีสระน้ำใช่ไหมสามารถปล่อยปลาได้นะครับแต่เราจะมาเลี้ยงมันเป็นภาระนะครับมารับเลี้ยงอย่างนี้ไม่ได้นะ
หมาแล้วครับ
โอ้ยหมา เราไม่รับอีกนะ
ก็ไม่ใช่รักสัตว์
แต่หมาไม่ได้เป็นปศุสัตว์นะจริงๆเป็น
หมาเขามาปล่อย
เขามาปล่อยนะ แต่ถ้ามีโยมเขาเอาหมาแบบน่ารักน่ารักมาถวาย
อืมครับ
ก็ไม่ได้ระบุอาบัตินะบอกแต่ว่าพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ นั่นมันจะมีอะไรเนี่ยพวกหมูพวกแกะพวกแพะใช่ไหมที่มันเป็นสัตว์อะไรนะครับ
นกแก้ว
วัวควาย
วัวควายนะครับเกี่ยวกับเกษตรกรรมหรือว่าเอาไปขายได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะ
เขาไถมาเขาเชื่อเขาก็ปล่อยไปวันหนึ่ง
ครับทำมาหากินได้ นะครับเรารับไม่ได้
ทำไม เออ
เราบอกแต่โยมขอให้หากินเองเถอะ
แล้วก็เสือแล้วครับถ้าเกิดเป็นเสือล่ะ
เราไปปล่อยใช่ โอ้ยอย่าไปรับเลยนะครับอันตรายอย่างนั้นน่ะ
ก็เสือที่ออกข่าวไง
จะมากินเจ้าของเลย
ครับ
จะมากินหลวงพ่อเลย
ที่ออกข่าวที่ออกข่าวเห็นมีเสือพระเลี้ยงเสือพ่อม
ครับ
เลี้ยงเสือเลี้ยงจระเข้
หลวงตาบัว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้มันจะเป็นภาระนะครับมันจะไม่สะดวกในการศึกษาปฏิบัติธรรมภาระยากนะ
ว่าบอกว่า
อันนี้นะ
เอามา
เออ
ไว้
หลายหลายหลาย
พึงนำไปด้วยถ้ามีคนนำไปให้เราไม่เป็นไร
ลาซาด้าเอา
แต่ถ้าจะนำไปเองนำไปได้นะเขาห้ามเกิน3 โยชน์ ได้อย่างมาก3 โยชน์นะ ถ้าไม่มีใครนำไปให้เรานำไปเองเกิน3 โยชน์นะครับ นะ ต้องอาบัตินะครับไปดีที่มีการเสียสละเป็นวินัยกรรม นอกจากว่าขนแกะนั้นทำเป็นสิ่งของแล้วนะครับต้องบอกงี้นะอย่าว่าแต่ว่ามันเป็นหอกเป็นถุงเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวนะท่านบอกนะครับใส่เข้าไปในหูนี่แหละนะครับก็ยังไม่ได้เลยนะ นั่นมันก็ไม่กี่เส้นไม่กี่อันนะครับขนแกะเนี่ยนะเขาใส่เข้าไปในหูเพื่อว่าป้องกันโรคเพื่อว่าโรคลมออกหูนะครับหรือว่าเดินทางไกลสมัยก่อนเราเดินทางไกลมากๆที่มันเหนื่อยเพลียใช่ไหมอาจจะมีลมออกหูอย่างนี้นะครับเพราะว่าใส่ขนแกะใส่เข้าไปอย่างนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ ยังชื่อว่านำขนแกะไปแล้วนะครับไกลเกิน48 กิโลเมตรเนี่ยนะต้องอาบัตินิสกิยไปอีกทีแล้วนะครับ
เอ๊ะ
นอกจากเขาทำเป็นสิ่งของเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำไมพระอาจารย์ทำไมท่านถึงไม่ห้าม
คือเรื่องมันมีอย่างนี้นะครับว่าภิกษุรูปหนึ่งนะท่านได้ขนแกะมานะครับแล้วก็ถือมาแต่ไกลนะ จะมาที่พระเชตวันนะครับถือมาแล้วก็ผ่านบ้านคนไงถือมาไกลมากนะครับผ่านบ้านคนเนี่ยทีนี้ห่อมาของมันเยอะนะครับชาวบ้านก็เลยล้อเลียนท่านนะครับ เหมือนกับว่าท่านจะเอาขนแกะไปทำอะไรเอาขนแกะไปขายเหรอเขาพูดล้อเลียนท่านอย่างนี้นะครับท่านก็รู้สึกอายครับ โอ้ชาวบ้านพูดล้อเลียนเนี่ยนะเพราะผ้าห่อขนแกะพลุงพลังมาแต่ไกลอย่างเงี้ยชาวบ้านเห็นว่ามันไม่คือใช่ไหมเขาก็เลยพูดล้อเลียนล้อเล่นท่านนะครับท่านก็เลยอายนะครับพอกลับมาถึงวัดนะเขาอายเต็มทีทั้งโกรธทั้งอายนะก็เลยโยนขนแกะลงเลยนะครับทั้งที่ยืนนะมาถึงว่าก็โยน เข้าไปเลยนะครับ นะเพื่อนวิสุทธิ์ก็ถามว่ามันเป็นเพราะอะไรแกก็เล่าให้ฟังว่าแกนำขนแกะ <laughs> มาไกลนะครับเกิน3 โยชน์เนี่ยนะจนชาวบ้านเข้ามาล้อเลียนท่านเนี่ยว่าจะเอาขนแกะไปขายหรือไปทำเลยนะครับแกอายก็เลยโยนทิ้งเลยนะครับก็เลยเป็นพระองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทขึ้นมานะครับอย่างนี้
แล้วเขาแบบแล้วเดี๋ยวว่าไปสองรูปอาจารย์
สองลูกก็ได้คุณเขาถือไว้ให้เขา
ไม่ภิกษุไปด้วยกันสองรูปอย่างนี้
ครับ
96 กิโล
ไม่ให้เกิน48กิโลเนาะ
ครับครับ
แล้วก็พอจะถึง48กิโลก็สลับกันถือ
สร้างคนถือ
สลับกันถือคนละกิโลกิโลกิโล
ครับ
อย่างนี้ได้
คนละกิโลคนละกิโล อ๋ออย่างนั้นเหรอเขา ก็ได้นะครับได้ด้วยกันนะเพราะก็ใช่ได้เขาเพราะไม่ได้นับรวมเนี่ยนะครับเราถือไปเองกิโลหนึ่ง ให้เขาถือไปเองกิโลหนึ่งก็ได้นะครับมันก็ยังไม่ถึง3 โยชน์ทีใช่ไหมนะครับ เพราะในสิกขาบทนี้คือการถือไปเองนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์อาบัติอนาบัติกันแล้วกันนะ
ไม่ได้แล้วสมัยนี้มันแพง
เข้าแพงนะ ถ้าทำเป็นสิ่งของถ้าบอกว่า แม้แต่เอาเส้นด้ายผูกไว้นะครับก็ถือว่าทำเป็นสิ่งของนะเอาเส้นด้ายมันผูกมามัดอะไรไว้เสียนะครับถือว่าเป็นของเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าหอบพลุงพลังมายังเป็นขนเป็นนั่นนะไม่ได้นะครับนะ เอามาดูนะครับ หน้า29นะองค์อาบัตินะ สิกขาบทที่16เอฬกโลมาสิกขาบท ว่าด้วยการรับขนแกะแล้วนำไปเองเป็นระยะทางเกิน3 โยชน์อาบัติมีองค์5 1เป็นขนแกะที่ไม่ได้ทำเป็นสิ่งของ2ได้มาเป็นครั้งแรก3ถือเอาไปเองหรือใส่เข้าไปในยาของบุคคลอื่นผู้ไม่รู้เป็นระยะทางเกิน3 โยชน์ 4ไม่ได้นำไปและนำกลับภายใน3 โยชน์ 5ไม่มีความประสงค์จะอยู่พักแรม เดี๋ยวว่าองค์นะให้เคาะให้เสร็จกันนะครับองค์นี้เป็นอย่างนี้นะ เป็นขนแกะที่เขาไม่ได้ทำเป็นสิ่งของที่ว่านะครับเป็นขนเป็นเส้นนี้มาเลยนะ ถ้าทำเป็นสิ่งของแม้แต่เอาด้ายผูกไว้นะครับก็ไม่เป็นไรถือประกันขนาดไหนก็ได้นะครับเนี่ย2ได้มาเป็นครั้งแรกได้มาทีแรกเลยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราถือไปถึง3 โยชน์แล้วนะครับเราสละถวายองค์อื่นไปคนอื่นไปเลยนะ แล้วเขาถวายคืนมานะครับสามารถนำไปต่อได้อีกนะครับนับหนึ่งใหม่นะ เนี่ยอันนี้ก็คือว่าถือไปเองทีเดียวไม่ได้สละให้ใครไปนะครับ อย่างนี้นะ ก็ใช้ว่าได้มาเป็นครั้งแรก3ถือเอาไปเองนะครับหรือใส่เข้าไปในยางของบุคคลอื่นผู้ไม่รู้ ถ้าใช้เขามันก็สิ้นเรื่องนะก็ไม่เป็นอาบัติใช่ไหมไปกับโยมนี่เอาโยมตมาขอฝากนะใส่เข้าไปในรถโยมหน่อยอย่างนี้เอาโยมเอาไปให้หน่อยไม่มีปัญหานะครับแต่นี่ใส่เข้าไปในรถเขาแอบใส่เข้าไปนะไม่เจ้าของเขารู้นะครับอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับนั่นก็อยู่ในว่าถือไปเองนะครับ เป็นระยะทางเกิน3 โยชน์นะ 4ไม่ได้นำไปและนำกลับภายใน3 โยชน์ ถ้านำไปนำกลับภายใน3ไม่มีปัญหาเราจากวัดธาตุไปใช่ไหมไปที่ไหนล่ะสามได้3 โยชน์แล้วก็กลับมาที่วัดธาตุเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้ไม่มีปัญหานำไปและนำกลับนะครับ นะก็ไม่นับนะครับไม่นับรวมนะเพราะมันไปแล้วก็กลับมาที่เก่านะครับ4ไม่มีความประสงค์จะอยู่พักแรม ถ้าเราไปแล้วด้วยความประสงค์จะอยู่พักแรมนะครับ สมมติว่าเราจะไปวัดแห่งหนึ่งเนี่ยไกลจากวัดท่าเนี่ย สัก3 โยชน์หรือไม่ถึงยังไม่ถึง3 โยชน์ก็ดีนะครับเรามีความประสงค์จะพักแรม พักแรมคือค้างคืนนะครับแล้วเข้าไปในวัดแห่งนั้นนะ ทีนี้พอเข้าไปแล้วก็พักค้างคืนพรุ่งนี้ไปต่อนะครับ48 กิโลได้อีกครับ แล้ววันใหม่แล้วหรือยังไม่ทันได้พักนะครับแต่มีความประสงค์ว่าจะอยู่พักแรมพอไปถึงที่แล้วมันไม่สปายะเขามันค้างคืนไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็นำไปต่อได้48 กิโลเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะ เอามาดูอนาบัตินะครับอนาบัติจะกระจ่างขึ้น เอาอนาบัติ
อานาบา
อนาบัติมี10 1นำไปเพียง3 โยชน์ 2นำไปหย่อนกว่า3 โยชน์ 3นำไปและนำกลับภายใน3 โยชน์ 4นำด้วยความประสงค์จะพักแรมแม้สิ้น3 โยชน์แล้วถึงจะไม่ได้พักอยู่นำไปต่อจากที่นั้น 5ถูกโจรชิงเอาไปได้คืนมาแล้วนำไปอีก 6สละแล้วได้คืนมาแล้วนำไปอีก 7ให้บุคคลอื่นช่วยถือไปให้ 8นำไปซึ่งขนแกะที่ทำเป็นสิ่งของแล้วแม้เพียงเอาด้ายผูกไว้ 9วิกลจาริต 10อาทิกัมมิกานะครับ โอเคนะเนี่ย
อธิบายคำว่าเอาด้ายผูกไว้นะครับ
ครับคือว่าพอถ้าเอาด้ายผูกไว้เนี่ยนะครับถือว่าทำเป็นสิ่งของแล้ว คือเราไม่ให้มันเป็นพลุงพลังนั่นนะครับ
ผูกขนแกะ คือมันเป็นก้อนนะครับขนแกะมันจะเป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับครับ
แล้วเอามาเชือกมาผูกไว้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งของแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ นะแค่นั้นแหละนะครับ
มันก็เป็นสิ่งของรูปก่อน เหมือนเตรียมจะหอบไปหิ้วไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อครับนะคือว่าต้องหอบไปแบบนะใส่ผ้าแล้วก็หอบงี้อะไรไม่ได้นะครับเราก็ต้องอะไรผูกมั่นไว้นะเพื่อไม่กระจัดกระจายใช่ไหมครับ
คือจะใส่ผ้า จะเอาผ้า มารองไว้ก็ผ้ารวบ
แล้วก็เอาผ้าในชายผ้าอย่างนี้เลยเนี่ยหอบไปเลยนะครับ
แล้วแต่
หรือว่าแบกไปเลยอย่างเงี้ยนะเราอาจจะมีสบงมีอะไรผ้าน้ำฝนใช่ไหมแล้วก็ผ้าห่อนะครับมัดแล้วก็อย่างนี้สะพายไปเลยอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นสิ่งของ
อย่างนี้ยังนะครับต้องได้ผูกไว้นะครับ
ต้องมีได้
ใช่ครับต้องมีได้ผูกตัวขนแกะไว้มีเชือกมีเส้นได้มีเชือก
ต้องมีเชือก สักอย่างหนึ่งเนาะ
ผูกตัวขนแกะไว้นะครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งของแล้ว
ถ้าอาบน้ำฝนห่อไปเลยก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ก็ถือว่าหอบไปอยู่ดีนะครับ
ต้องมีเชือก
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์เราใส่ใจว่าเราจะทำเป็นหมอน ผืน
เป็นหมอ
ได้ไหม
<laughs> มันทำเป็นหมอหรือยังล่ะ
ไม่ คือเรา ตั้งใจจะทำตอนนั้นแหละ
ครับ
รวบรวมเราทำเป็นหมอน หมอน
โอ้ มันไม่ใช่เป็นหมอนนี่ครับ
ไม่ได้แล้ว
มันก็ต้องเอาทำเป็นหมอนจริงๆแล้วนะครับต้องทำเป็นหมอนจริงๆแล้ว หรือว่าได้ผูกไว้ครับ อันนั้นมันแค่รวบๆใช่ไหม
ครับ
เอาผ้าหุ้มเฉยๆอย่างนั้นนะครับ
แต่ละตัวนี่สุดยอดเลย
อันนี้นะครับดูนะนำไปเพียง
แต่ละตัว
<laughs> 3 โยชน์ย้อนกว่า 3 โยชน์นะครับนำไปนำกลับภายใน3ไม่มีปัญหาได้ทั้งนั้นนะครับดูข้อ4ข้อ4ด้วยให้ดีนะ
เข้าใจแล้วรู้เรื่องแล้ว
ไปด้วยความประสงค์จะพักแรม เรามีความประสงค์ที่จะพักแรมค้างคืนนะครับ แม้สิ้น3โยชน์แล้วนะครับ นะถึงจะไม่ได้พักอยู่นำไปต่อจากที่นั้นนะครับนี่นะหมายความว่าเราไปด้วยความประสงค์จะพักแรมนะครับ สมมติว่ามันยังไม่ถึง3โยชน์นะหรือว่าถึงแล้วก็ดีเราไปถึงวันนั้นเอาว่าถึง3โยชน์แล้วก็แล้วกันนะครับไปถึง3โยชน์แล้วมีความจะพักอยู่ที่นั้นวัดนั้นแต่พอไปถึงเข้าจริงๆนะครับมันไม่ได้อย่างที่เราคิดเราคิดจะไปเรียนใช่ไหมไปศึกษาธรรมะวินัยพระวินัยกถานะครับแต่พอไปถึงโอ้ยอาจารย์สอนก็หนีกันหมดแล้ว <laughs> เราก็เลยไม่อยู่แล้วนะครับไม่ค้างคืนแล้วนะไปต่อได้อีกนะครับอย่างนี้ไปต่อได้อีกนะครับ3โยชน์นะเพราะมีความประสงค์จะพักแรงทีแรกนะครับนี่ความประสงค์นี่สำคัญนะแต่ถ้าไม่ได้สมประสงค์จะค้างคืนเลยเนี่ยนำไปทีเดียวเลยนะครับห้ามเกิน3โยชน์ครับ
แล้วถ้าเกิดว่านั่งรถอะไรอย่าง
นั่งรถเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเนาะ
นั่งรถเหมือนกันนี่ไม่ได้บอกว่าต้องเดินไปอย่างเดียว <laughs> เขา
ก็จะเกิน3
นั่งรถ
โยชน์นะเป็นเรื่องเลย
ใช่ครับ
คุณจะนั่งจะเดินก็เรื่องของคุณ
ใช่ใช่ครับก็อยู่ เราจะไปคิดว่าต้องหอบเป็นพลุงพลังก็แล้วกันนะหรือว่าแค่นิดหน่อยอย่างนี้ก็ยังไม่ได้นะครับที่ว่าใส่ไปในหูเนี่ยนั่นนิดหน่อยไม่ได้ ขนแกมีค่าไหมสมัยนี้ ขนแก <laughs> ถ้าเขาทำไปอะไรมันก็จะมีค่าใช่ไหมครับ
เสื้อกันหนาวครับแพงนะครับ
เสื้อกันหนาวนะครับ
ประเทศไทยไม่ค่อยมี
ตัวหนึ่งหลายหมื่นครับ
ครับ อย่างนี้นะ โอเคนะครับเนี่ย แล้วก็ถูกโจรชิงเอาไปนะครับได้คืนมาแล้วนำไปอีกสละให้คนอื่นไปแล้วนะครับเขาถวายคืนมาก็นำไปต่อได้อีกนำใหม่นะครับให้คนอื่นช่วยถือไปให้นะครับแล้วก็ใช้คนอื่นเส้นเรื่องแต่นี่ไม่มีใครไงถือไปคนเดียวนะ สมมติว่านั่งไปรถตู้เนี่ยแล้วก็ผลัดกันไป แล้วก็ใช้ให้นะครับบนลงไปนะเต็มคันรถนะครับอันนี้ได้นะครับ เอานำขนแกะที่ทำเป็นสิ่งของนะเห็นไหมแม้เพียงได้ผูกไว้นะครับนี่นะอย่างน้อยก็ได้ผูกไว้นะครับหรือทำเป็นสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ วิกลจริตอาทิกรรมิกะครับไม่ต้องอาบัติแรงนะครับ